Deposit Photos Music.
ท่านผอครับ ทราบว่าท่านผอ จะลงสมัครนายกสบมท
ลงแน่ลงแน่
ใช่ครับเพราะว่าสมทเนี่ยเป็นองค์กรขนาดใหญ่
ครับ
ไม่ทราบว่าภารกิจที่ท่านผอ
อ๋อ
คิดไว้จะทำอะไรบ้างครับ
อันนี้มีเก็บข้อมูลมานะไปเดินทางอีสานทางเหนือมาบ้างเนี่ยก็อันดับแรกเนี่ยนะปัญหาใหญ่ที่เขาเสนอมานะหนึ่งเรื่องวิทยาฐานะครู
ครับผม อ๋อครับ
ของผู้บริหาร
พอมีแนวทางไงบ้างครับ
มีอย่างเงี้ยก็คือ วันนี้มันแปลกใจแล้วใน
ครับ
ของผอ.เขต กับศึกษาธิการเนี่ย
ครับ
ศึกษาธิการเนี่ยได้เลย
นะ
ทั้งเขตทำ1 ปีเฮ้ยทำไมไม่ใช้กับผอ.โรงเรียนทำได้ไหม
ครับ อ๋อครับผม
ของเราเนี่ยแม่งบ17บ้าง
ครับ
ยากมากแล้วไปยิ่งไปเปรียบเทียบกับพวกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่อยู่โรงเรียนเล็กๆ
ครับ ครับ
ได้หมดแล้วนะขณะเดียวกันโรงเรียนอย่างเอ๊นี่เป็นพันหรือ
อืม
2,000 3,000 เนี่ย
ครับ
ประจำจังหวัดเราเนี่ยไม่ได้
ครับ
09นะเขาเอาว12มาใช้กับเรามั้งไม่ได้เหรออันนี้ประเด็นที่ 1 2 ในการนำเสนออย่างนี้นะ
อืม อ๋อครับ ครับ
อันนี้เป็นดับที่หนึ่งเรามันคงไม่ง่ายแต่เรามีเป็นพลังที่เราเป็นองค์กรใหญ่ๆเนี่ยไปนำเสนอกกสเนี่ยเขารัฐมนตรีแล้วเขาฟังแน่
ครับ อ่าใช่ใช่ครับ
2ก็จะพาทำหมายถึงว่านักบริหารเราไม่ใช่นักวิจัย
อ่า ครับ
มันต้องพาทำกว่าจะได้มีที่นี่พี่เป็นพอเชี่ยวชาญเดี๋ยวพาทำพาเขียน 1 2 3 4 5เลยเป็นแบ่งเป็นภูมิภาคเลย
มีทีมใช่ไหมครับ เออ โอเค ครับ ครับ
นะจะมีทีมเข้าไปช่วยในเรื่องวิทยาฐานะ
ครับ อ๋ออีกตัวหนึ่งที่สำคัญกำลังฮิตมากครับผู้บริหารเราเนี่ยเรื่องหนี้สินก็เป็นเรื่องที่มีความทุกข์พอสมควร
มันไม่ใช่แค่ผู้บริหารอย่างเดียวนะมันส่งผลถึงคุณภาพนักเรียนด้วยนะ
ใช่ครับ ครับผม
หนี้สินในแก้ไม่ยากถ้าเราแค่ไปบอกรัฐมนตรีนะบอกว่า
อืม
ดอกเบี้ยที่สถาบันการเงินขึ้นกับเราช่างขออนุญาตนะ7
อ๋อ
บาทของกรุงไทยของออมสินเนี่ย7บาทกว่าเนี่ยหรือสหกรณ์บางที่ก็7
ครับผม ครับผม
บาทกว่าเนี่ยที่จริงต้นทุนของทาง งบทางการเงินธนาคารเนี่ยอยู่ประมาณเงินฝากที่ 0.75 แล้วก็ฝากประจำก็บาทกว่า
ครับ ครับ
แต่มาออกกับเรา7 บาทเพราะเราไปใช้คำว่าสวัสดิการ
อ๋อ
เพราะนั้นถ้ารัฐมนตรีแก้คำว่าสวัสดิการนั้นถ้าใครที่จะมาเกี่ยวกับสวัสดิการเราเนี่ยก็ต้องดอกเบี้ยมัน 4.8
ครับผม
อยู่ได้เราก็ต้องไปกดดันกับรัฐมนตรีว่าท่านรัฐมนตรีถ้าไม่งั้นเราจะไม่หักเงินให้แก่องค์กรที่ดอกเบี้ยเกิน
สด
4.8 ก็แก้ได้แล้ว
อ๋อครับ ก็แก้ได้ครับ
ก็ไม่หักก็หักเอง
ครับแล้วสมาชิกก็จะ
ทีนี้ สมาชิก
มีความสุขมากขึ้น
มีความสุขมากใครไม่ให้หัก
ครับ ครับ
ไม่ใครไม่ลดดอกเบี้ยมาเราก็ไม่คุยด้วย
ครับ
ก็เก็บเอาเอง
ปัญหาอีกตัวหนึ่งครับเรื่องของ มัธยมศึกษาเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการถูกฟ้องร้องซึ่งผู้บริหารเราก็มีความทุกข์พอสมควรใช่ใช่ครับ
เรื่องนี้เหมือนเรื่องฟุตซอลนะ มันเป็นปลายเหตุแล้วเพราะเราขาดความรู้วันนี้ต้องไปปรับเรื่องที่ประชุมใหญ่
ครับ ครับ
หรือภายในระยะเวลาก่อน1 ปีเนี่ยจะจัดเป็นซิมโพเซียมจัดเป็น
อ๋อ
ให้ลงทะเบียนว่าเช่นถ้าที่ประชุมใหญ่ปัจจุบันจะเห็นว่าไปประชุมเสร็จรำเปิดเสร็จรับมอบจบ
เนาะ <laughs> ครับ ครับ
ไม่เราจะให้ลงทะเบียนไปเลยว่าอยากรู้เรื่องอะไรเรื่องจัดซื้อจัดจ้างทำไง
อ๋อ ครับ
เรื่องวิชาการวันมหานิคเล็กการยกระดับผลสำเร็จเราจะหาวิทยากรระดับประเทศมา
อืม ครับเป็นคลินิกเป็นห้องเป็นห้องเลย
เป็นคลินิกเป็นห้องเลย
อืมครับ
นะแล้วก็ไอ้พวกนี้มันก็จะมีต่อคือเป็นความรู้ใช่ไหมต้องให้ความรู้ด้วยแล้วก็แก้ปัญหาต่อคือถ้ามีปัญหาในเรื่องของที่โรงเรียนบริหารโรงเรียนเนี่ยเราจะมีทีมพิทักษ์สิทธิ์เคลื่อนที่เร็ว
ครับ อ๋อครับผม
ออนไลน์ได้ปรึกษามีนักกฎหมายมีทนายความ
ลงพื้นที่ไปช่วยแก้ปัญหาครับผม
แก้ให้เลยไม่ต้องมา
อืม
ออนไลน์มาเราจะช่วยอันนี้สำคัญอยู่เหมือนกัน
ครับผมอันนี้คือสามประเด็นหลักๆเลยใช่ไหมครับ
สามเรื่องหลักแล้วก็เรื่องไอ้นักการภารโรงเรื่องจิ๊บ
อ๋อครับ
วันนี้นักการภารโรงเราเนี่ยมัธยมมีไหม
โอ้โหน้อยมากครับเกษียณไปไม่ได้กลับมา
ไม่มี ขาดมากเลยเดี๋ยวต้องไปเอาเนี่ยเรื่องนักการภารโรงแล้วอัตราครู
ครับ
เนี่ย1ห้องต่อ2คนเดิมเหลือ 1.5 แล้ว
ครับ
พี่ว่าต้องปรับเปลี่ยน
ครับ
เนี่ยประมาณเร็วๆเอาประมาณนี้ก่อน
อืม โอเคครับ
3-4 เรื่องใหญ่นี่ก็ทำไม่ไหวแล้ว
โอ้ สุดยอดมากครับ
ครับ
Deposit Photos Music.